สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครูพิรุณอ่อนสุรทุมครับ และนี่คู่ธุรกิจของผมครับ คุณครูรัชนีอ่อนสุรทุม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาให้โอกาสกับเรานะครับ ซึ่งผมตัดสินใจโดยที่เธอไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณท่าน Executive Crown Star ดาบตำรวจสมพงษ์และคุณลำดวนเทพสมบัติครับผม ขอบคุณท่านทุกวันนะครับที่ท่านช่วยเหลือผมมาตลอด ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้หนึ่งนะครับ เป็นเจ้าของระบบนะครับ ท่านอำนาจวันสาครับผม ที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ และก็ต้องขอบคุณท่านภัทรชาติวันสาปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าท่านนำสินค้าที่ยอดเยี่ยมที่ให้สุขภาพกับครอบครัวผม เพื่อนครับ ผมเป็นครูทั้งสองคนนะครับ มองหาโอกาสอยู่ตั้งแต่บรรจุปีแรกปี 47 ครับ ผมบรรจุที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นราธิวาสครับ ส่วนภรรยาบรรจุที่นครราชสีมา แต่ มาเจอโอกาสนี้ปี 59 ครับ ตัดสินใจที่3ต้องคิดจบนิวครับผม เป็นโครงสร้างที่ ให้ผมรวยเร็ว ซึ่งเธอยังไม่เปิดใจครบ 100% นะครับ เธอบอกว่าเปิดใจแค่ 80% และเธอจะไม่พูดในตอนนี้ เธอจะไปพูดในตอนรับตำแหน่ง Silver Star ครับ ทำไมผมรู้แล้วว่าเธอถึงตัดสินใจเชื่อแค่ 80% เพราะผมไม่ได้ให้บัตร ATM เธอถือครับ วันนี้ผมให้เธอถือ 100% เลยครับ เธอ 100% แน่นอนครับ เป้าหมายครับ สิ้นปีนี้ยังไงก็ Silver Star แน่นอนครับ พบกันที่ความสำเร็จขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผมชื่อจ่าเอกวัชพงษ์ชาญกล้าครับก็ปัจจุบันยังรับราชการทหารเรืออยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็คู่ธุรกิจเป็นครูเอกชนครับชื่อครูสุนารีผมหอมครับ ครับ ก็ สำหรับผมก็คือมีเพื่อนรุ่นเดียวกันครับที่มาเปิดโอกาสให้ ในวันนั้นแล้วก็ทำให้ผมตัดสินใจลงโครงสร้างที่3สต็อกคลิปก็คือปรบเสียงปรบมือดังๆให้กับจ่าเอกพัฒน์กิ่งคายแล้วก็คุณปิยการบุญค่ำครับ ครับผม ก็ใช้เวลาแค่2 นาทีนะครับก็คือเป้าหมายในธุรกิจนี้ก็คือผมจะ ตั้งเป้าให้เป็น Silver ภายใน weekend ที่36นี้แล้วก็ พาคู่ธุรกิจ บทอิสรภาพแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันครับก็คือจุดเริ่มต้นผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง แต่สามารถทำธุรกิจนี้ได้แล้วก็จบ Eagle One ที่รายได้ 213,000 บาทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะขอแนะนำตัวเองนะคะดิฉันวรินันท์จันศรีค่ะปัจจุบันยังรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลจังหวัดแพร่ค่ะวันนี้มากับคู่ธุรกิจนะคะท่านดาบตำรวจภานุวัฒน์จันศรีค่ะ รับราชการตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ค่ะเราทั้งคู่เข้ามาโดยมีเพื่อนเปิดโอกาสให้นะคะกับครอบครัวของเรานั่นก็คือท่านดาบตำรวจสุธีและคุณครูชุติมนต์รุ่งเรืองวงศ์ค่ะ ภายใต้ สายงานของ Silver Star นะคะท่านร้อยตำรวจเอกสมคิดและคุณนายมะลิจันทภาค่ะและมีโค้ชนะคะ super coach ของเรานะคะ คลาวทัพพินัมสตาร์นะคะท่านดาบตำรวจทวีปและคุณรัตดวันทัพวิเศษค่ะ สำหรับเป้าหมายของเรานะคะสิ้นปีนี้ Silver Star แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมจ่าโทปฏิวัติไกรกังคาครับ ปัจจุบันรับราชการทหารเรือ สังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็ขอบคุณผู้ที่ให้โอกาสนะครับ วันนี้ท่านหล่อและสวยมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพันเอกปัญญาและคุณดวงจันทร์ผมตาดังๆเลยครับ รับโอกาสในวันที่ไม่เข้าใจครับ แต่ก็เรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจครับ แล้วก็เอาตัวเองมาเรียนรู้กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็จบ Eagle One ที่รายได้แสนกว่าบาทครับ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ อดทนเรียนรู้ยืนการและจะประสบความสำเร็จครับ เป้าหมายสิ้นปีนี้ Silver Star ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีว่าที่มหาเศรษฐีและมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ชื่อนิรมนทิศอาจค่ะข้าราชการบำนาญจากจังหวัดอุตรดิตถ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั้งค่ะ คู่ธุรกิจไม่ได้มานะคะ เป็นข้าราชการบำนาญเหมือนกัน ชื่อบัญญัติทิศอาจเขาเลือกที่จะดูแลครอบครัวอยู่ที่บ้านแล้ว อนุญาตให้ตัวดิฉันเองมาทำ Big List เต็มเวลาขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ มีผู้แนะนำนะคะ หลานเขยและหลานสาว โอกาสอันยอดเยี่ยมอันนี้นะคะ คือร้อยตำรวจเอกเศรษฐกรและน้องรจจิราลิมสิริธรรมค่ะ ภายใต้สายงานดาบตำรวจกุหลาบและน้องสุจิตราวงศ์นราค่ะ ภายใต้ซุปเปอร์โค้ชท่านดาบท่านทวีปและคุณรัตวันทวิเศษค่ะ เป้าหมายนะคะ สิ้นปีนี้ Silver Star แน่นอนค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญมณีวงศ์ตระกูลนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พร้อมกับคู่ธุรกิจของดิฉันนะคะจ่าตรีพัชรพงษ์ลาดีค่ะ ทำงานเป็นทหารเรือรับราชการอยู่นะคะ เป็นเหล่าแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน ผู้ที่แนะนำดิฉันให้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะคะ คือพี่ชายและพี่สาวที่ดิฉันรักมากเลยค่ะจ่าเอกชัยมงคลอำรุงและคุณครูนพศิริลักษณ์นาทันใจค่ะ พร้อมทั้งมีผู้ที่คอยดูแลคอยให้คำปรึกษานะคะจ่าเอก อนุสรณ์เชื้อเมืองพานค่ะจ่าเอกณัฐากรอิทธิชัยและร้อยตรีหญิงไอราทีสุกะค่ะภายใต้ทีมงานอันยอดเยี่ยมนะคะจ่าน้อยร้อยล้านค่ะนำโดยจ่าเอกวัชรพงษ์มาบุญลือและคุณหมอฝนศิริรัตน์อยู่สบายค่ะ ค่ะดิฉันก็เริ่มจากที่ไม่ใช่ไม่ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าสัญญาว่าสิ้นปีนี้นะคะ Silver Star แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมร้อยตำรวจเอกเศรษฐกรเลนศิริธรรมนะครับและคู่ธุรกิจของผมคุณรุจิราเลนศิริธรรมครับ ครับผมก็ยังรับราชการอยู่ครับอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจะมายืนจุดนี้ไม่ได้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ชี้แนะชี้นำให้โอกาส ได้แก่ โกสตาร์เฟิร์สดาบตำรวจกุหลาบและคุณสุจิตาวงศ์นาราครับผม ครับภายใต้ซุปเปอร์โค้ชนะครับที่คอยปรับทิศปรับทางนะครับให้อยู่กับร่องรอยแห่งความสำเร็จนี้นะครับท่านทวีปและคุณรัตวรรณทัพพิเศษครับ ครับก็ สำหรับเป้าหมายนะครับปีนี้นะครับ Silver Star แน่นอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันศิริการชาญประเสริฐผู้อำนวยการ สังกัดสปป.ขอนแก่นเขต4นะคะสำหรับวันนี้มากับคู่ธุรกิจร้อยตรีวันชัยแก้วเรืองค่ะ เข้าสู่ธุรกิจนี้ภายใต้การแนะนำของท่านโกสตาประยุทธ์อ่อนอนงพยุงวงศ์ค่ะ ภายใต้สายงานท่านซุปเปอร์โค้ชท่านจรัสท่านจตุพรดวงพุทธค่ะ ดิฉันเข้าสู่ ระบบนี้ด้วยเวลา2 ปีเต็มค่ะแต่2 ปีเต็มของดิฉันได้ คว้า Eagle One ในรายได้ 236,000 บาทค่ะ แล้วก็ประกาศเป้าหมายเลยนะคะปีนี้ Silver แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกเสวก ภูนกรุงครับข้าราชการบำนาญกองพันทหารพรานที่7จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันธดาพัฒน์คำโทนะคะตอนนี้ยังมีงานประจำอยู่เป็นพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ค่ะเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะโดยการแนะนำของคุณละสอนและคุณธกิจดิษฐนกฤษค่ะค่ะเราอยู่ภายใต้สายงานท่านซุปเปอร์โค้ชที่ยอดเยี่ยมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านโค้ชจรัสและโค้ชจตุพรดวงพุทธค่ะ ค่ะ2 ปีที่แล้วนะคะกับการตัดสินใจเลือก3สต็อกคลิปค่ะเรียนรู้อยู่กับทีมค่ะและผลลัพธ์ที่เราได้ตอนนี้นะคะได้ปลด เจ้านายนะคะแล้วก็ปลดเจ้าหนี้บางส่วนตอนนี้มีอิสรภาพจากงานประจำเรียบร้อยแล้วค่ะและเราได้รถใหม่จากธุรกิจนี้2 คันนะคะแล้วก็เป้าหมาย สิ้นเดือนนี้นะคะ Eagle Two แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมธกิจดิษฐกิจครับวันนี้มาพร้อมกับ
โยนไมค์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพระสอนดิษฐธนกฤษค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่โรงพยาบาลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะมากับทุกคู่ธุรกิจค่ะอดีตผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะแล้วดิฉันตัดสินใจเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะโดยผู้ที่แนะนำเป็นลุงค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาวนาเหนือสามัญค่ะคุณสมชายวรรณการค่ะ และภายใต้สายงานท่านสุภคตท่านเพชรจรัสและเพชรจตุพรดวงพุทธค่ะ ค่ะวันนี้เราดีใจมากค่ะเราจับมือกับลูกทางธุรกิจขึ้น Eagle One และตัดสินใจที่จะเป็น Silver Star Weekend 36 นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวครับผมชื่อจ่าโทสุภกรชัยศักดิ์ครับปัจจุบันยังรับราชการอาชีพทหารเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับก็จะไม่มีโอกาสได้มายืนจุดนี้นะครับถ้าไม่มีท่าน upline ที่สุดยอดครับแนะนำโอกาสดีๆให้ก็ ขอเสียงมือดังให้กับท่านจ่าโทรการนิตันและก็ท่านจ่าโทธวัชชัยมาโยธาครับผม แล้วก็ผู้ที่พาทำนะครับที่ให้กำลังใจก็ขอเสียงมือให้กับท่านว่าที่โกสุธาครับท่านจ่าเอกภาคภูมิมาและนางสาวชมัยพรฉายกระจ่างครับผม ครับแล้วก็ ภายใต้ทีมงานที่สุดยอดครับซุปเปอร์โค้ชครับภายใต้ทีมงานจ่าร้อยล้านครับท่านจ่าเอกวัชรพลบำรุงและคุณหมอฝนศิรัตน์อยู่สบายครับผม ก็เห็นไหมครับผมพูดไม่เก่งครับแต่ว่าด้วยความสุดยอดของทีมงานผมครับ3 เดือนครับสามารถพาผมทำรายได้แต่ที่ 160,000 บาทครับผม ก็ Eagle One ครับพูดเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไปฟังประสบการณ์การทำของผมทีเดียวที่ Weekend 36 Silver Star แน่นอนครับ
ครับขออนุวัตมาสิทธิทุกท่านครับสวัสดีครับผม ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับกับผมพันจ่าเอกณัฐพลสมุทรครับเข้าสู่ธุรกิจนี้ครับจากเพื่อนครับเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับต้นสายจ่าน้อยร้อยล้านครับจ่าเอกวัชรงค์พามเรือและคุณหมอฝนศิริรัตน์อยู่สบายครับผม ครับแล้วมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมครับที่คอยปรับทิศปรับทางนะครับแล้วก็สร้างวิสัยทัศน์ ให้มุมมองในการสร้างเครือข่ายครับพันจ่าเอกปัญญาและคุณดวงจันทร์พรหมตาครับผม นะครับเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ครับตั้งแต่ปี 59 แล้วครับจบ Eagle One นะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 ครับปีละครั้งเหมือนถูกหวยเลยครับ แต่ครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนครับตั้งใจว่าจะต้องเป็น Silver Star ให้ได้ครับเพราะว่าตัดสินใจที่จะลาออกจากกองทัพเรือสิ้นปีนี้แน่นอนครับผม และที่สำคัญครับก็ ปีนี้ครับตั้งเป้าอย่างยิ่งยวดมากๆเลยครับจะพาทีมงานนะครับขึ้นตำแหน่ง Silver ด้วยกัน2รหัสครับวันนี้สวัสดีครับผม
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.